Bonjour tout le monde สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ Bienvenue au vidéoclip pour apprendre le français avec ครูอ้วนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่วิดีโอคลิปเรียนภาษาฝรั่งเศสกับครูอ้วนนะครับนะก็นะในหลังจากนะครับที่นักเรียนเนี่ยได้ฝึกนะการออกเสียงตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสนะหรือว่าฝึก les lettres de l'alphabet กันไปแล้วนะครับนะวันนี้นะครูก็นะ มีเรียกได้ว่าเป็นแบบฝึกหัดนะการสะกดคำภาษาฝรั่งเศสนะครับเพื่อที่จะนะมาฝึกทักษะนะของนักเรียนมาดูซิว่านะครับว่านักเรียนเนี่ยนะจะสามารถนะใช้ออกเสียงตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสได้แล้วหรือยัง นะและก็สะกดคำนะเราก็จะไปสู่การสะกดคำด้วย แต่ก่อนอื่นนะครับนะเราก็นะน่าจะต้องมา réviser la leçon ก็คือมาทบทวนกันก่อนนะครับนะว่านะ ตัวอักษรแต่ละตัวนะครับนะมีออกเสียงตัวอะไรออกเสียงว่าอย่างไรบ้างนะครับนะเราลองมาทบทวนมาฝึกกันดูนะครับเดี๋ยวครูจะกดคลิกแล้วตัวอักษรก็จะขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนนะครับนะลองออกเสียงดูแล้วครูก็จะเฉลยทีละตัวนะครับนะฮะเดี๋ยวครูจะเริ่มแล้วนะนะ un deux trois ตัวนี้ออกเสียงว่า ออกเสียงว่า A นะครับตัวนี้นะครับออกเสียงว่า A นะตัวต่อไปเดี๋ยวเตรียมดูนะครับ ตัวนี้ออกเสียงว่า ออกเสียงว่า B นะครับ B ต่อมานะตัวนี้ออกเสียงว่า M นะออกเสียงว่า M นะครับต่อมาตัวนี้ออกเสียงว่า O O นะครับ ต่อไป ตัวนี้ละครับออกเสียงว่า X X นะครับ ต่อมาตัวนี้ นะครับออกเสียงว่ายังไงเอ่ย E นะครับ E ต่อมาตัวนี้ล่ะครับตัวนี้ ว่าไง ออกเสียงว่า H H นะครับ ตัวต่อมาตัวนี้ง่ายๆC C นะครับนะ C ต่อมา ตัวนี้ล่ะครับออกเสียงว่าไงเอ่ยนะ ออกเสียงว่า F F นะครับนะต่อมาตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่า Q Q นะครับนะอย่าลืมตัวนี้นะก็คือให้ออกเสียงกีแต่ว่าให้ห่อปากก็จะได้เสียง Q นะครับนะต่อมานะตัวนี้ออกเสียงว่า P P นะครับต่อมาตัวนี้ออกเสียงว่า Z Z นะครับนะต่อมาตัวนี้ล่ะง่ายๆออกเสียงว่า N N นะครับต่อมาตัวนี้ออกเสียงว่า R R นะครับต่อมาตัวนี้ออกเสียงว่า V V นะครับต่อมาตัวนี้ล่ะ W W นะครับต่อมาตัวนี้ล่ะครับ กา กานะครับออกเสียงว่ากานะต่อมาตัวนี้ล่ะครับS นะครับออกเสียงว่า S นะครับนะ S ต่อมาตัวนี้ออกเสียงว่า Y Y นะครับนะ Y นะครับต่อไปตัวนี้ออกเสียงว่า T T นะครับต่อไปตัวนี้ออกเสียงว่า J J นะครับนะนักเรียนต้องเสียง J นะ J นะครับต่อมาตัวนี้ออกเสียงว่า G G นะครับ G นะอย่าสลับกันนะครับ G กับ J นะครับต่อมาอันนี้ออกเสียงว่า E E นะครับนะแล้วนี้ออกเสียงเออนี่แหละนะแต่ว่านี่ให้ห่อปากหน่อยนึงนะครับจะได้เสียงเออนะครับนะที่ถูกต้องต่อมานะอันนี้ออกเสียงว่า L L นะครับ L นะต่อไปตัวนี้ออกเสียงว่า U U U นะครับก็คือให้ตัวนี้นะครับนะอาจจะยากนิดนึงนะครับนะให้นักเรียนออกเสียง e ก่อนนะออกเสียง e แต่ให้นักเรียนห่อปากเนาะให้ทำปากจูนะครับนะนักเรียนก็จะได้เสียง u นะครับที่ถูกต้องนะครับนะฮะอันนี้นะเราก็ได้นะทบทวนนะการออกเสียงตัวอักษรแต่ละตัวแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่นะครับการนะฝึกนะสะกดคำในภาษาฝรั่งเศสนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาฝึกนะสะกดคำภาษาฝรั่งเศสแบบง่ายๆกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเรียนสะกดคำนะเรามารู้จัก les phrases utiles les phrases utiles นะ les phrases phrase แปลว่าประโยค นะครับ utile ก็แปลว่ามีประโยชน์ ก็คือประโยคที่มันจะมีประโยชน์ใช้ในชั้นเรียนนะ ต่อไปนี้นะเราก็จะค่อยๆเรียนไปทีละนิดทีละนิดนะครับนะเวลาครูจะสั่งให้นักเรียนสะกดคำนะเราก็จะนะมีคำสั่งว่ายังไง อย่างเช่นอันแรกนะ คำแรกนะครับนะ épeler le mot bonbon épeler le mot bonbon นะคำว่า épeler นะ verbe épeler ตัวนี้เป็นประโยคคำสั่งแปลว่าจงสะกด le mot แปลว่าคำ นะครับนะ bonbon นะแปลว่าลูกอม ก็คือจงสะกดคำว่า bonbon แบบนี้นะ épeler นะเวลานักเรียนได้ยินคำนี้ épeler le mot bonbon นะนักเรียนก็ต้องสะกดคำว่า bonbon เนาะนะคราวนี้พอนักเรียนได้ยินคำนี้ปุ๊บ épeler le mot bonbon นะก็นะนักเรียนจะตอบครูว่ายังไง นะครับนักเรียนก็ต้องทวนคำว่า bonbon นักเรียนก็บอก bonbon B O N B O N ทำไมนะครับ พอครูบอก épeler le mot bonbon นะนักเรียนก็บอก bonbon B O N B O N แบบนี้เข้าใจไหมครับนะ épeler นะนอกจากนี้นะประโยคที่ให้สะกดคำอาจจะมีประโยคอื่นอีกเช่นนะ นะครูก็มาเป็นประโยคยาวๆเงี้ย Vous pouvez épeler le mot cadeau Vous pouvez épeler le mot cadeau นะคุณน่ะจะสามารถ épeler ก็คือสะกดคำว่า cadeau ที่แปลว่าของขวัญได้ไหม นะ vous pouvez épeler นะเนี่ยได้ยินคำว่า épeler สำหรับอ่านนี้ให้สะกดคำนะ cadeau เวลานักเรียนจะตอบนะครับนะก็นะนักเรียนก็ทวนคำว่า cadeau นะออกเสียง cadeau แล้วก็สะกด C A D E R U เอาใหม่นะครับ cadeau C A D E R U นะครับนะ cadeau นะครับนะ หรืออาจจะมีอีกประโยคนึงนะ Tu peux épeler le mot chocolat เอาใหม่นะครับ Tu peux épeler le mot chocolat เอาใหม่นะครับ Tu peux épeler le mot chocolat ก็คือเธอเนี่ยช่วยสามารถสะกดคำ chocolat ให้หน่อยได้ไหมนะ chocolat ก็แปลว่าช็อกโกแลตใช่ไหม นี้พอนักเรียน จะตอบครูก็ นักเรียนก็ทวนคำว่า chocolat ก็เป็น chocolat C H O C O L A T เอาใหม่นะครับ chocolat C H O C O L A T นะครับนะ แบบนี้เนาะนะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นะเดี๋ยวนะ ครูจะให้คำแล้วก็ให้นักเรียนนะลองนะสะกดคำกันดูนะครับนะ คำแรก Vous pouvez épeler le mot mouton mouton นักเรียนสะกดสิครับ นะครับนะก็เราก็ต้องตอบว่า M O เราก็ต้องตอบว่า mouton M O U T O N เอาใหม่นะครับ mouton M O U T O N นะครับ mouton นะแปลว่าแกะนะครับนะแปลว่าแกะนะคำต่อมา คำนี้ épelez le mot bon นักเรียนก็ต้องตอบว่า bon B O N bon นะครับนะ bon แปลว่าดีนะครับนะเรามาดูคำต่อไปนะครับÉpelez le mot papier papier นะครับนักเรียนก็สะกดสิครับ นะก็อันนี้ก็จะอ่านว่า papier P A P I E R papier P A P I E R นะครับนะต่อมาคำต่อมา นะ tu peux épeler le mot bonjour นักเรียนก็สะกดว่า นะคำนี้นะครับ bonjour B O N J O U R bonjour B O N J O U R นะครับนะ bonjour ก็แปลว่าสวัสดีใช่ไหมครับนะต่อมาคำต่อมา épelez le mot table นักเรียนลองตอบสิครับ นะครับนะนักเรียนจะตอบว่า table T A B L E T A B L E นะครับนะคำต่อมานะครับ épelez le mot mouchoir mouchoir นักเรียนลองตอบสิครับ นะครับนะก็นักเรียนก็จะตอบว่า mouchoir M O U C H O I R M O U C H O I R นะครับเรามาดูคำต่อไป นะครับอย่างคำนี้ épelez le mot merci merci นะครับ นักเรียนลองตอบสิครับ นะครับนะคำนี้นักเรียนก็จะตอบว่า merci M E R C I M E R C I นะครับนะ merci ก็แปลว่าขอบคุณใช่ไหมครับนะต่อไป Épelez le mot vin vin นักเรียนลองตอบสิครับ นะครับนะนักเรียนก็จะตอบว่า vin V I N V I N นะ vin นะคำต่อมานะครับนะépelez le mot animal animal นักเรียนลองตอบสิครับนะครับก็นะนักเรียนก็จะตอบว่า animal A N I M A L A N I M A L นะครับนะ animal รู้สึกว่าเมื่อกี้ครูจะลืมบอกความหมาย vin ก็แปลว่า wine นะครับ mouchoir นะแปลว่ากระดาษเช็ดหน้าหรือผ้าเช็ดหน้านะครับ table ก็เหมือนภาษาอังกฤษนะแปลว่าโต๊ะนะครับคำลองมาดูคำต่อไปนะครับอันนี้นะ épelez le mot Tintin Tintin นักเรียนลองตอบสิครับนะครับนะนักเรียนก็จะตอบว่า Tintin T I N T I N นะครับ T I N T I N นะครับนะต่อมาคำนี้สินะ épelez le mot tableau tableau นักเรียนลองตอบสิครับนักเรียนก็จะตอบว่า tableau T A B L E A U T A B L E A U นะครับนะ tableau ก็แปลว่ากระดานนะครับเมื่อกี้นะคำว่าตั้งตังนะตั้งตังอันนี้เป็นชื่อคนเป็นชื่อตัวละครนะในหนังการ์ตูนเรื่องตินตินผจญภัยนะนักเรียนเคยดูไหมนะ The Adventure of Tintin นะที่เคยทำเป็นหนังนะครับภาษาฝรั่งเศสนะอันนี้เป็นความจริงเป็นการ์ตูนที่เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับแล้วก็นะทีมงานฮอลลีวูดก็เอาไปทำนะเป็นหนังนะเป็นหนังภาษาอังกฤษนะครับตั้งๆนะครับนะต่อมานะครับคำต่อมาคำนี้นะ Épelez le mot gomme gomme นักเรียนลองตอบสิครับ Gomme G O M M E G O M M E นะครับ gomme แปลว่ายางลบนะครับนะฮะต่อมา <coughs> คำนี้ Épelez le mot stylo stylo นักเรียนลองตอบสิครับ นะครับคำนี้นะนักเรียนก็จะตอบว่า stylo S T Y L O S T Y L O นะครับ stylo นะครับคำต่อไปนะ Épelez le mot oiseau oiseau นักเรียนลองตอบสิครับนะครับคำนี้นักเรียนก็จะตอบว่า oiseau O I S E R U O I S E R U oiseau นะครับแปลว่านกนะครับนะ stylo ตัวนี้แปลว่าปากกานะครับนะคำต่อมา Épelez le mot France France นักเรียนลองตอบสิครับFrance F R A N C E F R A N C E France นะครับ France ตัวนี้ก็แปลว่าประเทศฝรั่งเศสนะครับนะเราจะออกเสียง France นะครับนะภาษาอังกฤษออกเสียง France ใช่ไหมครับภาษาฝรั่งเศสเราจะอ่านว่า France นะครับนะตัว RN ตัวนี้จะออกเสียง on นะครับต่อมานะคำนี้นะครับนะ Épelez le mot livre livre ลองตอบสิครับนะครับคำนี้นะนักเรียนก็จะตอบว่า livre L I V R E L I V R E livre นะครับนะฮะนะครับนะก็นะสำหรับการฝึกสะกดคำเนาะครูก็คิดว่านะนักเรียนนะก็นะน่าจะนะได้มีโอกาสได้ฝึกแล้วนะครับนะแต่ว่ายังไงก็ตามนักเรียนจะต้องนะฝึกฝนอยู่บ่อยๆฝึกฝนอยู่เรื่อยๆนะครับนะเพื่อที่ว่านักเรียนเนี่ยจะได้ไม่ลืมนะครับก็นะก็เดี๋ยวครูนะก็จะมานำเสนอเรื่องราวต่อไปในวันหน้านะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็นะ merci beaucoup นะ merci beaucoup merci แปลว่าขอบคุณใช่ไหมครับ beaucoup ก็แปลว่ามากก็เหมือนกับ thank you very much นะครับ merci beaucoup et au revoir au revoir ก็แปลว่าลาก่อนนะครับก็ merci beaucoup au revoir.